สวัสดีค่ะทุกคนช่อง Make MYDIEW วันนี้จะได้ชาติถึง3วงเธอ ซึ่ง3วงมีทั้งเกิร์ลกรุ๊ปและบอยกรุ๊ปที่เป็นเด็กยุคใหม่ของยุคนี้เลยงั้นเดี๋ยวมาเริ่มกับเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่แกะกล่องจากค่าย JYP ก็คือ NMIXX นี่เองเธอ ซึ่งน้อง NMIXX ได้ปล่อยเพลงไปที่เรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าหน้าตาน้องแต่ละคนมีความ visual ยกวงมากๆ ถ้าใครได้เห็นภาพ teaser ที่เป็นภาพโปรโมทออกมา2ภาพอะรู้สึกว่าภาพ2ภาพเนี้ยมีกลิ่นอายความเป็นรุ่นพี่อย่าง ITZY หรือว่าอย่าง TWICE เลย รู้สึกวงนี้น่าจะเป็นแนวทางการผสมผสานกันทั้งความหวานความเผ็ดเข้าด้วยกันน่าจะมีความลงตัวมากๆ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวที่เห็นภาพปกครั้งแรกเลย และรู้สึกว่าน้องๆแต่ละคนนี่ก็มีความสวยสะพรั่งมากๆ และด้วยความที่เป็นวงน้องใหม่ เราอาจจะยังจำใครไม่ได้ แต่จะมีน้องคนหนึ่งชื่อลิลลี่รู้สึกว่าหน้าน้องมีความแบบว่าโดดมากๆ ก็คือเห็นหน้าน้องปุ๊บอุ้ยจำได้เลยอย่างเงี้ย แต่คนอื่นด้วยความที่สวยยกวงอย่างเงี้ยเรายังจำชื่อใครไม่ได้ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วย เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาฟังเพลงแรกของน้องกันดีกว่ากับเพลงโอจุดโอกันเดี๋ยวเธอมาดูดีกว่าค่ะ เปิดมากับสมอเรือนะจ๊ะ ถ้าจำไม่ผิดอะรู้สึกว่าภาพ teaser มันจะมีความเป็นอวกาศอวกาศหน่อยนะ โอ้ เธอจริงๆนะ ตอนดูภาพโอ้ โอ้ ก็คือเปิดมาเป็นแรปเลยเหรอ เออ เออ โอ้โหท่าเท่มาก อ่ะ ฮิปฮอปเหรอ โอ้ เออ รู้สึกเปิดมาเป็นความเป็นสาวเท่เลยนะ ตอนแรกเรานึกว่าจะเป็นแบบว่าเรียกว่าหน้าแบบว่าเพลงหวานๆแต่ซ่อนความเปรี้ยวๆแซ่บๆอะไรอย่างงี้ซะอีก อุ้ยคนนี้สวยมาก แต่รู้สึกว่า compose MV ภาพสวยนะ โอ้นี่คนนี้ที่บอกว่าชื่อน้องลิลลี่เดี๋ยวจำหน้าน้องได้เลย เออ โอ้ อันนี้กำลังอึ้งอยู่ แต่ CG สวย โอ้เป็นโดมิโนเหรอ อืม คือ โอเค เขาเรียกว่าสไตล์เพลงมีความเป็นแบบอุ้ย CG สวย สไตล์เพลงมี feeling เหมือนแบบ เขาเรียกว่ายุคเนี้ยชอบทำเพลงเขาเรียกว่ามีการแบบว่า ซ้อนๆกันหลายๆเพลงอะไรอย่างเงี้ย อืม เอาจริงป้านี่เหมือนเป็นเพลงที่สองปะ อันเมื่อกี้เหมือนเพลงแรกนะ เหมือนเป็นคนละเพลงกันเลยอ่ะ รู้แต่ชอบชุดคอนเซ็ปต์ชุดนี้นะน่ารัก คือจริงๆแล้วคอนเซ็ปต์เขามีความผสมผสานกันแบบว่าหวานด้วยแซ่บด้วยผัดกันไปผัดกันมาแต่ว่าลุคหน้าหลังจากถ้าจากหลังจากท่อนนี้นะคิดว่าน่าจะมาแบบว่าเปรี้ยวๆปะดูก่อนนะเดาเอาแต่ CG สวยอยู่ โอ้ บอกไงว่ามาเผ็ดต่อ เอาจริงๆป้าฉันอึ้ง <laughs> แต่ชอบท่อนฮิปฮอปนะมันดูเท่ เอาดีๆนะเอาดีๆนะ ท่อนปลาปลาปลานี่คือแบบท่อนมน อันไหนคือฮุกอ่ะฉันอยากรู้นี่คือฮุกใช่ปะอ้าวจบแล้วเหรอ มีอะไรต่อนะ น่าจะเป็นแบบว่าเพลงต่อไปหรือเปล่า โอ้มีกิมมิค ทุกคนเอาดีๆนะ คือเพลงมีความอึ้งอยู่นะแต่คือที่นั่งเงียบคือเราแบบว่าประติดประต่ออยู่ว่า มันเป็นยังไงมันมีอะไรยังไงเกิดขึ้นในเพลงนี้บ้างรู้สึกว่าเพลงมีความเป็น feel เหมือนว่ายุคสมัยเนี้ยเพลงจะมีความแบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็มีการแบบว่าแปะเพลงอ่ะเข้าใจปะมันจะมีความตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็มีเพลงอื่นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเหมือนแนวเพลงในยุคนี้จะมี feeling เหมือนประมาณแบบว่าฟังเพลงเดียวแต่เหลือได้เห็นเด็กๆอ่ะโชว์ศักยภาพหลายๆอย่างในเพลงเดียวแต่เราก็ไม่ตั้งรับว่าเพลงของ NMIXX เปิดมาครั้งแรกจะแบบอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัว part ที่ชอบที่สุดคือ part ที่เป็น feeling ดอกไม้แล้วใส่ชุดบานๆฟุ้งๆฟิงๆอ่ะเรารู้สึกว่าท่อนนั้นรู้สึกว่าเป็นตัวน้องมากๆเลยนะรู้สึกว่ามีความสดใสแล้วคือเหมาะกับหน้าน้องๆทุกคนส่วนท่อนเปิดมารู้สึกว่าตอนเปิดมาตอนแรปตอนแรกอ่ะน่าสนใจแต่พอเริ่มแบบว่าเข้าท่อนที่สองเรารู้สึกว่าแบบ ก็มีความแบบงงๆหน่อยๆแต่ที่ท่อนแบบบลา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 เหมือนท่อนบนอ่ะอันนั้นเก๋อันนั้นเก๋จริงๆแต่ก็ยังงงว่าอันไหนคือฮุกที่แท้จริงบ้างอันนี้ก็ยังคิดว่าแบบ หรือว่าเราต้องไปฟังซ้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เปิดมาครั้งนี้ก็คือถือเป็นการเปิดมาทำให้คนรู้สึกแบบเฮ้ย อะไรยังไงฟังรอบเดียวไม่ได้ต้องฟังรอบ2 3 4 5 6 7 8 9 10แน่ๆเลยฉันก็เป็นหนึ่งในที่ฟังรอบแรกรู้สึกว่ายังจับต้นชนปลายไม่ถูกแต่คิดว่าอาจจะฟังซ้ำหรืออาจจะดูเวอร์ชัน stage ต่อเพื่อความเพลิดเพลินอรรถรสมากยิ่งขึ้นแต่ความสวยยกให้จริงๆนะเพราะว่าการเดบิวต์ครั้งนี้รู้สึกแต่ละคนหน้าตาแต่ละคนน่ะไม่มีใคร drop เลยทุกคนคือสวยแบบ สะพรั่งหมดแต่ด้วยความที่เราจำชื่อใครไม่ได้เพราะฉันก็ถ้าใครอยากจะแนะนำหรืออยากขายของไงก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเธอมาพูดคุยมาเมอยกัน MV CG ต่างๆก็มีความตะการตาตามสมัยยุคนี้ก็คือมีความเป็น CG อวกาศมีเล่นกับความเป็นแบบโอ้โหโลกที่3โลกที่4โลกที่5โลกที่6อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเก๋ๆกันไป ส่วน costume ต่างๆก็มีความส่งให้น้องๆรู้สึกว่าสาวเปรี้ยวด้วยสาวมั่นด้วยแล้วก็สาวหวานด้วยไปในตัวเพราะฉะนั้นก็ฝากเพลงล่าของน้อง NMIXX ด้วยเป็นกำลังใจให้น้องๆเธอหวังว่าหลังจากนี้น้องๆน่าจะมีเพลงโปรโมทใหม่อีกเร็วๆนี้แน่นอนเพราะว่าจากตอนจบ teaser มีความเป็นแบบว่า MV เชื่อมต่อกันแน่นอนแต่จะเป็นเพลงอะไรยังไงก็มาติดตามด้วยกันงั้นเดี๋ยวไปต่อกับวงที่2 Generation ก็คือวง Billlie นี่เองซึ่งวง Billlie เป็นอีกวงหนึ่งที่มีน้องแนะนำมาในครั้งก่อนนู่นเลยมีคลิปหนึ่งที่มีน้องแนะนำมาซึ่งบอกเพลง Billlie นะตอนนั้นที่ฟังมีอยู่2เพลงก็คือเพลง Ring X Ring กับเพลง Snowy Night จะบอกว่า Ring X Ring เปิดตัวมาครั้งแรกก็มีการสไตล์เพลงที่มีความหนักประมาณนึงใส่อิเล็กทรอนิกส์ใส่จังหวะมาสุดมากๆซึ่งตอนฟังครั้งแรกก็แอบจะมีความเอ๊ะอยู่ในใจอยู่นะแต่พอเราไปดูเวอร์ชัน stage ต่างๆหรือว่าดูเวอร์ชันน้องเต้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเพลงก็มีกิมมิคความเก๋แต่อาจจะแบบไม่ได้ฟังได้ทุกวันขนาดนั้นแต่วันไหนอยากตุ๊ดวันไหนอยากมันฟัง Ring X Ring รับรองบิวอารมณ์ขั้นสุดมันขั้นสุดได้แน่เลยเธอแล้วอีกเพลงหนึ่งที่ได้ฟังน้องๆคือ Snowy Night ก็คือแบบโอ้โหแตกต่างกันมากจากเพลงแรกที่เราได้ฟังก็คือมีความหวานกรุบอูเข้าหูนะเพลงนั้นก็คือฟังได้หวานๆแบ๊วๆอะไรเงี้ยซึ่งครั้งนี้น้องกลับมากับเพลงใหม่เพราะฉะนั้นก็เรามาฟังเพลงใหม่ของน้อง Billlie กันเลยเธอมาดูดีกว่าค่ะ มาเลยจ้า Billlie คิดว่า MV น่าจะมี story มีเนื้อเรื่องนะ เพราะว่าจำได้ว่า2เพลงแรกก็มีความเป็นแบบ chapter 1 chapter 2 อะไรอย่างเงี้ย อ่ะเปิดมาก็มีความเป็นเนื้อเรื่องนะ นี่กำลังลุ้นว่าเพลงจะมาเป็นแบบแนวเหมือน Ring X Ring หรือว่าจะเป็น Snowy Night โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเก๋นะเมื่อกี้ เป็นมิตี้อ๋อทุกคนแบบโดนแบบลึกลับอย่างเงี้ยหรอแต่ละที่อย่างเงี้ยแล้วโดนดูดไปด้วยกันปะ มาเจอด้วยกัน อ๋อนี่ไงเมืองที่แปลกๆอ๋อ เฮ้ยเปิดมาท่อนดนตรีได้เลยนะโอ้น่ารักน่ารัก
아니면 말고 또 고민 중 사라진 빌리 참견은 시작돼 선택은
จังหวะเก๋
책임은 무겁고
อุ้ยเบาๆแบบจังหวะเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ยากฟังไม่ยาก
몸속에 무언가 꿈틀거려도 나
อุ้ย
어른스럽게 한번 참아
จังหวะมีความแบบห่ำเพลงตามได้
엄마 아빠는 왜 염전히 인수래 말 통하는 건 겨우 친구.
ชอบโอ้ ดีไซน์ผมน่ารักมาก จริงๆวงนี้หน้าตาน้องแต่ละคนมีความแบ๊วกรุบนะบอกเลย โอ้ท่าเต้นเก๋ ชอบจังหวะดนตรีอ่ะ ยังไง โอ้ เพล
찾아낸 빌리 나가 기도해.
เฮ้ยชอบชอบชอบ ตอนแรกนึกว่าจะฟังยากฟังไม่ยากเลยเพลงฟังง่ายมาก โอ้ ชูอาคือแบบเท่มาก ถ้าเต้นมีความแบบแสบซนอะ Come to the
Strange
อืม ถ้าดูนะคือแบบน่ารักเวอร์ ใกล้ๆอ่ะ เฮ้ย CG เก๋นะ CG ดูไม่โดดด้วย มันมีความเป็นฮิปฮอปแต่จังหวะเพลงก็มีความแบบ ตุบๆอ่ะน่ารักอ่ะ จริงๆอ่ะถ้าเกิร์ลกรุ๊ปสมัยนี้ถ้าไม่เป็นแบบเขาเรียกว่าถ้าไม่ feel อวกาศเลยอ่ะก็จะมีความคิปปี้คิปปี้เล่นกับความเป็นแบบหลอนๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยน่ารัก ซีนนี้สวย CG สวยมากนะไม่โดดจริงๆ โอ้ มีเบรกแดนซ์ เฮ้ยแต่ท่าเต้นมันเก๋นะเอาดีๆท่าเต้นคือแบบโอ้มีกิมมิคทุกจังหวะเต้นเลย คือเตรียมหอบอะเต้นถ้าใครเต้นเพลงนี้คือหอบแน่ๆอุ้ย สลับผมเก๋มาก ยังไง มีความเป็น feeling เหมือนเชียร์ลีดเดอร์เบาๆ โอ้ดี ยังไง โอ้ What are you คือยังไงอะ แต่ CG คือแบบเก๋มากดีมากสวยนะ อ้าว คิดว่ามีภาคต่อคิดว่าน่าจะมีเพลงเป็น repackage หรือน่าจะเป็น MV ต่อกันแน่นอน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจังหวะตึ๊ดนะชอบจังหวะเพลงอะไรแบบนี้มันมีความรู้สึกแบบเต้นได้อะไรอย่างเงี้ย โอเค Billlie ทุกคนแล้วก็จบแล้วเพลงน้อง Billlie บอกว่ากลับมาครั้งนี้มีความฟังง่ายสดใสน่ารักจริงๆเธอแล้วจะบอกว่าตอนแรกมีความเข้าใจว่าเอ๊ะเพลงจะมาแบบว่า Ring X Ring หรือ Snowy Night อะไรยังไงอะไรไงปรากฏเป็นการแนวแบบตืดๆแบลๆน่ารักแล้วบอกว่าความน่ารักนี้ความเต้นแบบกรุบๆจุบๆอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเธอ แอบหลอนหูนะ ถึงอันนี้ฟังครั้งแรกอาจจะยังบอกว่าไม่ได้หลอนขนาดนั้น แต่เรารู้สึกว่าเพลงนี้ถ้าฟังซ้ำเลยอย่างเงี้ยเพลินๆแบบว่าเหมือนพร้อมเต้นแบบโยกๆแบบใสๆขนาดเมื่อกี้ตอนฟังอ่ะฉันรู้สึกว่าจังหวะเพลงมันมีความแบบโยกหัวโยกหัวโยกหัวคือน่ารักอ่ะแล้วน้องๆแต่ละคนในวงนี้บอกเลยว่าหน้าตาน้องแต่ละคนมีความแบวกรุบจริงๆนะเธอ ถึงเราอาจจะยังจำชื่อน้องไม่ได้หมดทุกคน คือจำหน้าตาน้องๆได้แน่นอนเพราะว่าเราเคยดู MV น้องแล้วก็ดู stage น้องๆแล้วใช่ปะแต่ด้วยความที่ชื่ออย่างเงี้ยอาจจะยังจำไม่ค่อยได้ ซึ่งแต่จะมี2คนที่รู้สึกว่าเราจำได้แบบเห็นหน้าปุ๊บแล้วจำได้เลยว่าหน้าแบบเด่นมากอย่างเงี้ย ก็คือจะมีซูอากับฮารุนะเราชอบหน้าน้องสองคนนี้นะ คนหนึงก็คือฮารุนะก็มีความหวานไปเลย ส่วนซูอาก็จะมีความแบบเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยเธอ ส่วนคนอื่นก็คืออย่างที่บอกอ่ะ มีความน่ารักแต่ทุกคนจะมีความคนนึงก็แบ๊วคนนึงก็น่ารักซ่อนหวาน คนนึงน่ารักซ่อนเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ย แต่โดยรวมทั้งมวลอ่ะเป็นอีกวงหนึ่งที่มีความน่ารักยกวง และเพลงกลับมาครั้งนี้รู้สึกว่ามีความฟังง่ายฟังแบบน่ารักได้เรื่อยๆเลยนะจริงๆเพลงนี้ฟังได้เรื่อยๆเพลงจะเป็น feel แบบแบ๊วๆกรุบๆน่ารักใช่ปะแต่พอถึงท่อนแรปเท่านั้นแหละโอ้ท่อนแรปก็มีอีกสไตล์หนึ่งอีก volume หนึ่งขึ้นมาในเพลงนี้เหมือนเป็นการประมาณแบบตัดอารมณ์เพลงนิดหน่อย ให้ไม่หวานแบ๊วจนเกินไป พอเจอท่อนแรปเท่านั้นแหละ ก็มีความกลมกล่อมเธอ แล้วจังหวะทำดนตรีอะไรอย่างเงี้ยที่บอกแต่ดู MV ว่ามีความน่ารักแล้ว CG เพลงนี้อลังการเหมือนกันนะ ตอนแรกมาแรกๆนึกว่า CG จะแบบไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยปรากฏ CG เพลงนี้เยอะอีกแล้ว แล้วเนียนไม่โดดด้วย เพราะฉะนั้นก็ฝากน้อง Billlie ถ้าใครเป็นแฟนคลับวงนี้ก็สามารถคอมเมนต์เมาท์มอยพูดคุยได้เธอ เราก็จะไปอ่านทุกคนแน่นอนเธอ ว่าใครชอบเพลงนี้อะไรยังไง เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวไปต่อกับวงที่3 generation ก็วงนี้เธอ T1419 จ้า เป็นอีกบอยแบนด์หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราฟังเพลงน้องแต่ตอนที่มีคนแนะนำมาตอนนั้นน่ะแล้วชอบและถูกชะตาจริงๆ รู้สึกว่าแนวเพลงต่างๆของวงเนี้ยสายฮิปฮอปแต่ฮิปฮอปที่รู้สึกว่าที่เราโหยหาเธอ ซึ่งเราโหยหาเพลงฮิปฮอปเกาหลีที่มีความแบบเป็นบอยกรุ๊ปแล้วก็ฮิปฮอปเหมือนแบบทำให้เรานึกถึงตอนสมัย BTS ตอนเดบิวต์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบอะไรแบบนี้ก็เลยถูกชะตากับวงนี้เหมือนกัน ซึ่งจะบอกครั้งก่อนเราเคย reaction น้องๆกับเพลง Red Light Green Light ไปซึ่งเพลงนั้นอ่ะเราชอบนะแต่เสียดาย MV อ่ะมีความเป็น performance เฉยๆไม่ได้เป็น MV แบบเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยและการกลับมาครั้งนี้ Generation เนี่ยเป็นเพลงโปรโมทที่ญี่ปุ่นจ้าบอกเลยว่ากรี๊ดเบาๆนะ รู้สึกว่าตอนภาพที่เป็นภาพโปรโมทเกาหลีรู้สึกว่าตอนโปรโมทที่เกาหลีอะทรงผมชุดเชิ้ตยังไม่ลงทุนขนาดนี้เลยอะพอเราเห็นชุดภาพญี่ปุ่นดู เธอ คืองานดีเลยงานเทพงานคือแบบโอ้โหเซ็ตผมอะไรหล่อขนาดนี้ล่ะแล้วทำไมตอนเกาหลีถึงไม่ทำได้ขนาดนี้งงมากเกาหลีคือทำไมทำสีผมน้องๆแต่ละคนดูเหมือนว่ามีความแปลกแล้วก็มีความแปลงๆหลายๆทรงผมมากเลยนะแต่พอเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นนั่นแหละหล่อทุกคนเลยคือแบบโอ้โห อะไรยังไงสไตลิสต์เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราไปฟังเพลง T1419 ที่โปรโมทที่ญี่ปุ่นกันนะเธอมาดูดีกว่าค่ะ มาเลยจ้าเปิดมาก็คือแบบ คีโอเลยจ้ะ จริงๆน้องคนแรกที่เราเห็นตอนแรกโดนตกอ่ะคือเซโร่ก่อนแล้วก็ต่อมาก็เป็นคีโอเธอ ไปมาเธอเควินก็หน้าตาแบบว่าเอ๊ะไทยเหมือนกันนะและอีกคนหนึ่งที่ชอบคือ GUNWOO เธอ เชียนคือทำผมทรงนี้คือแบบรู้สึกว่าแต่ก่อนเชียนจะชอบผมทำผมบลอนด์นะ ไดโอมา โนอา รู้สึกว่าทรงผมแต่ละคนรู้สึกมีความเข้าลงตัวมากเข้ากันมากๆ โอ้ รู้สึกว่าเพลงนี้มาทุกคนหล่อมาก ก็ดูหล่อ น่ารัก มีความรู้สึกว่าฉันรู้สึกเคลิ้มไปกับหน้าตาแต่ละคนมากในครั้งนี้ โอ้ไซโลดีมาก เธอจริงๆป้าฉันอยากให้ไซโลทำผมยาวกว่านี้อะรู้สึกว่าถ้าไซโลทำผมยาวกว่านี้ ต้องแบบว่าเท่กว่านี้แน่ๆเลยอะ ค่ายชอบตัดให้ไซโลผมแบบสั้นๆเลยอย่างเงี้ย โอ้ ใครนี้คือดี เควินมารอบนี้คือแบบหน้าตาอุ้ยอุ้ยอุ้ย ใครนี้ดีมาก บอกเควินมารอบนี้ทรงผมดีมากก่อนอูรอบนี้มาก็คือแบบโอ้โห บอกเลยว่าการญี่ปุ่นงานดีมาก คือฉันชอบความทุกคนที่มีความผมเข้มหลายคนรู้สึกว่าลงตัวมาก จริงๆเคียนตอนผมดำไอ้ตอนผมทองอ่ะก็ว่าแบบเหมือนหวานนะแต่พอผมดำรู้สึกว่าดูเข้ากับเชียนมาก เพลงญี่ปุ่นดีอ่ะ รู้สึกว่ามันไม่ได้หนักเหมือนตอนเวอร์ชันเกาหลีที่ออกแนวฮิปฮอปจ๋าๆแต่ก็เขาเรียกว่าอะไรนะมีความแบบลงตัว แล้วหล่อนหูอยู่ฮุกดี ทำไมเวอร์ชันเกาหลีแบบว่าไม่ feel MV อย่างนี้บ้างนะ คือเกาหลี feel MV จะมีความแบบ มืดๆหน่อยๆอ่ะ โอ้เป็นการจบแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยนะเอาดีๆบอกเลยการกลับมาครั้งนี้ในเพลงโปรโมทญี่ปุ่นบอกเลยว่ามีความลงตัวมากแล้วรู้สึกว่าหน้าตาน้องๆแต่ละคนกับชุดสไตล์แบบนี้ดูเข้ากันมากๆเหมือนสไตลิสต์สร้างมาเพื่อน้องเลยจริงๆตอนน้องโปรโมทที่เกาหลีรู้สึกว่าชุดต่างๆยังไม่ลงตัวขนาดนี้เลยอะคือชุดมีความเท่ไหมก็เท่แต่มันจะเป็นความเท่ที่แบบว่าเหมือนทุกคนแทบใส่ชุดแบบคล้ายๆกันเลยเธอเหมือนประมาณว่าไม่ได้มีความแบบว่าฟรีสไตล์ของแต่ละคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดูของเวอร์ชันเพลงนี้รู้สึกว่าเพลงนี้กลับมาคือแบบ ลงตัวมากทั้งทรงผมทั้งหน้าตาการแต่งหน้าต่างๆคือแบบ ดีงามจริงๆ หรือว่าสไตล์จะเป็นคนละทีมกับตอนเกาหลีก็ได้ ก็เลยออกมาแบบอีก feeling นึง แต่บอกว่ากลับมารอบนี้คือดีงามจริงๆเธอ อยากให้ทุกคนรู้จักวงT1419แล้วฟังเพลงน้องๆบอกเลยว่าตอนเวอร์ชันเกาหลีก็จะมีความฮิปฮอปแบบโอ้โหขั้นสุดแบบโยกโยกฟังแล้วก็รู้สึกสนุกสนานทุกครั้งที่ได้ฟังใช่ปะแต่พอมาเป็นโปรโมทญี่ปุ่นก็มีความเบาลง soft ลง แต่เป็น soft ที่แบบว่ามีความแบบหนักแน่นอยู่นะ ไม่ได้ soft จนแบบหวานแจ๋วหวานเบิร์มอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นความ soft ที่รู้สึกว่าสนุกสนานมีโยกได้บ้างแล้วท่อนแรปต่างๆคือลงตัวจริงๆเธอแล้วหน้าตาน้องๆแต่ละคนรอบนี้คือแบบพร้อมโดนตกอะเธอเพราะฉะนั้นเขาฝากทุกคนฟังเพลงใหม่ของน้องT1419ก็เพลง Run Up ด้วยบอกว่าดีงามขนาดนี้ เธอจะไม่โดนตกได้ยังไง อยากเห็นแบบ stage และ MV ไลเต้นเพลงนี้มากๆ ต้องดีงามมากแน่เลย เพราะฉะนั้นก็เอ็นดูน้องๆรักน้องๆด้วยเธอสำหรับวันนี้ที่เรา reaction หมด3วง ทั้งเกิร์ลกรุ๊ปแล้วก็บอยกรุ๊ปบอกเลยว่า แต่ละเพลงในเพลงนี้มีความขั้นสุดมีความสนุกสนาน แล้วก็มีความล้ำอวกาศนะพอเปิดมาเนี่ยกับ NMIXX ก็มีความล้ำอวกาศสานต่อกับ Billlie ก็มีความล้ำอวกาศ แล้วก็มาจบกับT19ที่มีความ soft ลงมาหน่อยแต่ในความ soft นั้น ก็ยังมีความมันๆอยู่เธอ เพราะฉะนั้นก็สำหรับน้องทั้ง3วงที่ชั่นวันนี้ อยากให้ทุกคนลองฟังเพลงทั้ง3วงบอกเลยว่าทั้ง3วงมีแนวทางมีสไตล์ที่แตกต่างกัน ฟังครั้งแรกอาจจะยังรู้สึกว่าเอ๊ะอะไรยังไง แต่รับรองว่าถ้าฟัง 2 3 4 5 แล้วดูเวอร์ชัน Live เสร็จด้วย ฉันว่าทุกคนจะเพลิดเพลินแล้วก็สนุกสนานไปกับทุกวงแน่นอนเธอ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครเป็นแฟนคลับวงไหนอยากเมาท์มอยอะไรยังไง ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เราก็จะไปอ่านทุกคนแน่นอนเธอสวัสดีขอบคุณทุกคนมากที่ตามชมช่องเราเราคลิปหน้าจะเป็นท่านเพลงอะไรหรือจะพายเพลงอะไรนั้น ก็อย่าลืมติดตามช่อง Make MYDIEW เธอฝากกดไลค์กด subscribe เธอสวัสดีขอบคุณทุกคนมากค่ะดีค่ะบ๊ายบาย
も突き抜けよ。